สวัสดีครับ
ผมจาก บริษัท AIS นะครับ
ครับ
ผมเห็นเบอร์ของคุณเนี่ย ถูกร้องเรียนมาคุณไม่ทราบว่าคุณรับจ้างเปิดเบอร์ให้ใครอยู่หรือเปล่า
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยเลย คุณอยู่แถวไหนครับเนี่ย
ผมอยู่ชลบุรีครับ
เนี่ยคุณได้ไปเปิดเบอร์โทรศัพท์อยู่ที่ภาคใต้หรือเปล่าเซ็นทรัลหาดใหญ่เนี่ย
หาดใหญ่ หาดใหญ่ไปมานานแล้วแต่ไม่เคยมันแต่ไม่ได้เปิดนะครับ
คุณไม่ได้เปิดแต่ทำไมมันมีการร้องเรียนมาที่ตำรวจเนี่ยว่าคุณได้ไปเปิดเบอร์
สงสัยจะถูกแอบอ้างเอาชื่อไปใช้นะครับ
คุณใช้บัตรประจำตัวประชาชนในการเปิดเบอร์โทรศัพท์หรือเปล่าครับ
บัตรประชาชนอยู่กับผมตลอดเลยครับ
คุณเคยทำบัตรประชาชนหายหรือเปล่าครับ
ก็เคยหายเหมือนกันนะ
นี่แหละน่าจะเป็นสาเหตุของคุณนี่แหละน่าจะมีคนแอบอ้างเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
สง ครับ
เพื่อเป็นการปกป้องสิทธิ์ของคุณ ทางเราเนี่ยจะขอบันทึกเสียงคุณไว้นะ
ได้ครับได้ครับ
เพื่อไปตรวจสอบแล้วก็ให้คุณไปแจ้งความดำเนินคดี
อ๋อ แจ้งที่ไหนครับ
แจ้งที่สถานีตำรวจหาดใหญ่คุณรู้จักไหมคุณสะดวกเดินทางไหมครับ
โอ้โหไปไม่ได้แล้วครับผมอยู่ชลบุรีไปไม่ได้แล้วครับ
อ่ะถ้าไปไม่ได้ไม่เป็นไร เอาแบบนี้ก็แล้วกันเราจะให้คุณน่ะแจ้งความผ่านระบบออนไลน์คุณสะดวกจดชื่อนามสกุลผมไหมครับ
อ๋อสะดวกครับ
ผมชื่อ สงวน เสียงดีนะครับนามสกุล
สงวนเสียงดีครับ
ครับ หมายเลข บัตรประจำตัวพนักงาน19844โอ้ยขอประทานอภัย198804ครับ
198804
ครับ วันที่23กุมภาพันธ์
23ฮะ
23กุมภาพันธ์ครับ
กุมภานะฮะ
ครับเวลา 13
ปีไหนฮะปีไหน
ปีนี้แหละครับ
ปีนี้เหรอ 2568เนาะ
ครับ ครับผม2568เวลา 13.27 น.
ครับ
ลองทวนหน่อยสิครับลองทวนทีตรงหรือเปล่า
อ๋อ ได้รับแจ้งจากนายสงวนเสียงดีนะ
ครับ
รหัสประจำตัวก็1998804
ผิดครับผิด
เหรอฮะ
รหัสประจำตัวของผมนะครับ
โอ้ ครับ
198804
อ๋อ198804
เอาต่อไปครับคุณจดอะไรไว้บ้างครับ
วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 13.27 น.ครับ
ถูกต้องครับ ไม่ทราบว่า ผมเรียนสายอยู่กับใครครับเนี่ย
ผมกานต์ จำปาดงครับ
กานต์ จำปาดง คุณกานต์ จำปาดง พอดีเนี่ย ทางระบบ AIS เขาแจ้งมา ว่าคุณน่ะ ได้มาเปิดเบอร์แล้วก็ได้เอาเบอร์ของคุณเนี่ย ไปหลอกลวงชาวบ้านเขาทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนก็เลยมาสอบถามว่าคุณได้ เปิดเบอร์โทรศัพท์นี้ให้ใครหรือไม่ เบอร์โทรศัพท์นะ
ครับ
089
ครับ
01
ครับ
222
ครับ
40
ครับ
ไม่ทราบว่าเบอร์นี้คุณได้ใช้งานเองหรือว่าให้คนอื่นใช้งานครับ
ไม่ได้ใช้งานนะไม่ได้เปิดนะครับ
ไม่ได้เปิดเลย
ครับ
อ้าวแล้วเขาไป ร้องเรียนเบอร์นี้ได้ยังไงแล้วก็ลงชื่อของคุณด้วยเนี่ย คุณ
สงสัยจะเอาชื่อไปใช้นะครับผมเคยทำบัตรประชาชนหายครับ
เอาแบบนี้ก็แล้วกันนะ คุณรีบไปแจ้งความเลย
ครับ
นะหรือว่าจะให้ เราเนี่ย ต่อสายไปหาตำรวจ เพื่อจะให้คุณแจ้งความเลย
ใช้ ต้องใช้เวลานานไหมใช้เวลากี่วันนะ
ในการแจ้งความใช่ไหมครับ
ครับในการแจ้งความคราวเนี้ย
คือถ้าแจ้งความในระบบออนไลน์นะครับมันจะใช้เวลาไม่เกิน8 นาที
เหรอฮะ
คุณจะแจ้งความเองหรือว่าจะแจ้งความผ่านเจ้าหน้าที่ของเราเดี๋ยวเราโอนสายให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
โอ้แ
คุยกับคุณ
จ้งออนไลน์ดีกว่าฮะ
แจ้งออนไลน์นะ
ไป ไม่ได้เนาะแต่หาดใหญ่ไปไม่ได้นะครับ
อย่างนั้นเดี๋ยวผมจะโอนสายไปหา เจ้าหน้าที่ตำรวจให้นะ
ครับผม
กรุณารอสักครู่ เรากำลังโอนสายของท่านไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจ สายไม่ว่างครับ สายไม่ว่างเดี๋ยวให้คุณกานต์ จำปาดงนะครับ
ครับผม
ติดต่อ บริษัท AIS มาใหม่นะครับ
ครับผม
เพราะว่า
มีเบอร์โทรเบอร์ที่โทรมาเบอร์นี้ใช่ไหม
สายโอน เบอร์นี้แหละเบอร์นี้แหละครับที่ลงท้ายด้วย
เบอร์ที่โทรมา 697เนี่ยนะ บวก697เนี่ยนะ
ใช่ใช่ที่บวกนี่แหละ
เหรอ <chuckles> โอ้ 697 ผมจะโทรได้เปล่ามันต่างประเทศนะเนี่ย
คุณโทรกลับ มันโทรได้โทรได้โทรเลย
โทรได้นะเสียโทรก็เสียตังค์เยอะสิ697อ่ะ
เอาก็ดีกว่าคุณที่จะต้องโดนดำเนินคดีระหว่างเสียตังค์คุณจะเอาอะไรคุณกานต์
โอ้โห
จำปาดง
โอ้โหอย่าดำเนินคดีผมเลยครับผมก็แย่ย่ำแย่อยู่เนี่ยตอนเนี้ย
อ้าว คุณเคยเจอคอลเซ็นเตอร์หลอกหรือเปล่าครับ
ครั้งแรกเนี่ย <chuckles>
คุณเพิ่งเจอใช่ไหมเนี่ย
เพิ่งเจอ
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยเนี่ย
โอ้โหถือว่าคุณโชคดีมากนะเนี่ยปกติมันไม่ค่อยเจอได้ง่ายๆนะคุณกานต์ จำปาดงเพราะว่าเขาปราบเยอะเขาปราบเยอะ
ครับ ใช่ ผมก็ว่าฟังข่าวอยู่ว่าเขาช่วงนี้เขาปราบทั้งเมียนมาทั้งกัมพูชา เอ๊ะทำไมมันโผล่มาได้ไงเนี่ย
มันก็มีนั่นแหละมันก็มีแฝงอยู่อ้าว พูดไปพูดมาคุณว่าผมเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหรอเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อ้าวเมื่อกี้คุณบอกว่าคุณเพิ่งโดนหลอกครั้งแรกเนี่ยมันเหมือนพูดใส่ผมนะ
อ๋ออ๋อก่อนหน้านี้ครับก่อนหน้านี้ก่อนที่คุณจะโทรมาครับ
อืม เอาแบบนี้ก็แล้วกันนะ
ครับ
คุณมีเงินในบัญชีเยอะปะเนี่ย
ก็มีอยู่ประมาณ10 ล้านนะครับ
10 ล้าน
ครับ
เดี๋ยวเอาแบบนี้เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะจะโทรศัพท์ไปหาคุณกานต์ จำปาดงนะ
ครับ
เพื่อเอาเงินทั้งหมดของคุณเนี่ยไปตรวจสอบก่อนว่าเงินที่คุณได้มาเนี่ยมันเป็นเงินดำเงินขาวหรือเปล่า
อ๋อ เอา เอาทั้งหมดเลยเหรอ
เอาทั้งหมดเลยเพราะว่าถ้าตรวจสอบเสร็จ
ขอไปกินข้าวสัก1,000ก่อนได้เปล่าขอไปกินข้าว
เอางั้นคุณเอาไปกิน 1,000ก่อน
โอน ไปแค่ 9,999,000
เอาอย่างนั้นคุณกดไป1,000ก่อนไปกินข้าวก่อนแล้วก็ คุณโอนมาทั้งหมดนะให้พวกเราตรวจสอบเมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยค่าเงินคุณของคุณเนี่ยของคุณกานต์
ครับ
จำปาดงนี่นะ
ครับ
ไม่มีเงินที่แบบผิดกฎหมายทางเราก็จะโอนกลับ นะ
อ๋อครับ
เดี๋ยวทางเราจะให้คุณกานต์
เพราะ
จำปาดงนะครับ add ไลน์นะครับ
ครับ
add ไลน์เบอร์นี้นะแล้วก็เดี๋ยวส่งหมายเลขบัญชีไปให้แล้วก็โอนเงินมาทั้งหมด
ครับ ครับ
นะเราตรวจสอบเสร็จเรายืนยันว่าเราจะคืนให้อย่างแน่นอน
ต้องคืนนะถ้าไม่คืนผมแย่เลยนะหมดตัวเลยนะ
คืนทางเราไม่มีการอันนี้หรอกเพราะว่าเราไม่ใช่พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไง
อ๋อครับ
ครับระวังพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกด้วยนะครับด้วยความปรารถนาดีจากบริษัท
ครับ
AIAS นะครับ
ครับผม
AIAS นะครับ
ขอบคุณมากเลย
ครับผมอย่างนั้นรบกวนเวลาคุณกานต์
ครับ
จำปาดงแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ